อันนี้ให้เหรอครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ได้ไปแล้วหนึ่งดอกนะฮะ ปักดอกแรกในชีวิตดอกแรกในรอบรอบประมาณสองปีหัวทะเลดอกกุหลาบของเขาพี่น้องเอ้ย
โมเมนต์เดียวนะคะทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับกรี๊ดกันสนั่นด้านหน้าเวทีกันเลยแหละสำหรับนะคะเรื่องราวโมเมนต์ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สาวเบสรักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์นางเอกคนสวยของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยก็นะคะเมื่อไม่กี่วันมานี้เบสกับบิ๊กเนี่ยไปขึ้นร้องเพลงคู่กันอีกครั้งบนเวทีโตเกียวมิวสิกนะคะของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็สาดโมเมนต์ค่ะมาให้แฟนคลับเนี่ยได้ฟินกระจุยกระจายกันสนั่นด้านหน้าเวทีและไม่เพียงแค่ว่าแฟนคลับนะคะที่อยู่ด้านหน้าเวทีเท่านั้นที่ฟินค่ะนอกเหนือจากนี้สำหรับใครที่ติดตามในโซเชียลเมื่อกดเข้าไปดูแล้วเนี่ยอุ้ยหาทางออกไม่ได้จริงๆนะคะคู่นี้เนี่ยเขามีแต่ความหวานความน่ารักทำให้แฟนคลับอย่างเราๆเนี่ยติดงอมแงมกันเลยแหละคุณผู้ชมโดยจากช็อตเมื่อสักครู่นะคะคือทางด้านสาวเบสได้มอบดอกกุหลาบนะคะหนึ่งดอกให้กับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะบนเวทีร้องเพลงค่ะภายหลังจากที่มีการร้องเพลงจบนี่แหละโดยทางด้านของบิ๊กนะคะยังได้แซวด้วยนะคะบอกว่าวันนี้ได้ไปแล้วหนึ่งดอกนี่ดอกแรกในรอบสองปีหัวแต่ได้ดอกกุหลาบนำเขาพี่น้องเอ้ยนะคะบิ๊กก็พูดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพร้อมกันนี้นะคะบิ๊กเนี่ยยังขอบคุณด้วยนะคะบอกว่าขอบคุณทุกอย่างที่คอย support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่คอย support ซึ่งกันและกันอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์ความน่ารักน่ารักนี้แบบเต็มๆนะคะของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สาวเบสกันค่ะ
อันนี้ให้เหรอครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ได้ไปแล้วหนึ่งดอกนะฮะ ปักดอกแรกในชีวิตดอกแรกในรอบรอบประมาณสองปีหัวทะเลดอกกุหลาบของเขาพี่น้องเอ้ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเคย support เพื่อนที่แรกครับผม support ซึ่งกันและกันนะครับผมวันนี้ก็ดีใจมากที่มีทั้งแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฟนคลับเบสคำสิงห์นะครับผมวันนี้ก็ เอฟ ซี มาให้กำลังใจเยอะแยะเลยแล้วก็แฟนคลับโตเกียวมิวสิคแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมที่มาร่วมสนุกในค่ำคืนนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณเบสคำสิงห์ด้วยนะครับ
ขอบคุณบิ๊กด้วยรักบิ๊กไหมคะ ขอให้ทุกคนรักเขาตลอดไปได้ไหมคะ เราจะมาดูโตเกียวมิวสิกตลอดไปไหมคะ เบสจะมาแน่นอนถ้าเกิดเขาชวน
เพิ่นเล่นละครเพิ่นบ่ให้ดราม่าดอกพี่น้อง
ได้ค่ะ
สมรักโอ้คุณพ่อสมรักบ่ได้มาเมื่อคืนนี่เพิ่นไปสอนมวยเหรอตัว
บิ๊กบิ๊กของบิ๊กด้วย นี่ค่ะ
โอ้โห เสียงกรี๊ดนะคะจาก เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีเนี่ยคือดังลั่นกันเลยแหละคุณผู้ชมคะหลังจากที่เห็นโมเมนต์นะคะสาวเบสมอบดอกกุหลาบนะคะให้กับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หนึ่งดอก ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับนะคะบนโลกโซเชียลเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นอีกเหมือนเคยนะคะ ทั้งบอกว่าไม่ได้เตรียมใช่ไหมคือหน้าบอสดูช็อกจริงจังมาก แต่ใดๆฉันฟินหมอนขาดนะคะ ปกติเนี่ยพอชอที่จะไม่เคยได้ดอกไม้มีแต่ให้คนอื่นนะคะเบสคือน่ารักมาก เป็นคนแรกเลยนะคะที่ผมเห็นให้ดอกไม้พอชอนะคะทำไมเราถึงมีความสุขขนาดนี้ ดีใจกับผยบ บางก็บอกนะคะว่าคนที่ตั้งใจรักมาเจอคนที่ตั้งใจนะคะ มันเป็นแบบนี้แหละ กรี๊ดสลบเลยนะคะน้องเบสเซอร์ไพรส์น้องบิ๊กจะเขินทำไมนะคะ เราอาจจะเขินทำไมหน้าบอสช็อกมากนะคะ เรานี่ฟินเลย ฉากหลังก็ส่งเกินนะคะเอ็นดูบอสช็อกนะคะ ไปบ่เป็นเลยบอสบิ๊กคุณผู้ชม ซึ่งก็เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยเข้ามาแซวกันแบบฉ่ำๆเลยนะคะสำหรับโมเมนต์นี้ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สาวเบสอะคุณผู้ชมค่ะ